เอาชะอมมาล้างน้ำ ตัดขั้วออก จับมีดปอกผลไม้ซอยถี่ๆอย่างพิถีพิถัน ซอยชะอมจะไปทอดกับไข่ใช้น้ำมันไปดูกันทำอย่างไงวิธีการ ชะอมหนึ่งกำมือต้องใช้ไข่สามสี่ลูก
นำมาทุบเทใส่จานชามตามอัธยาศัย
สามสี่ฟอง ทุบลงชามตามกันไป สีเนื้อในไข่แดงฉ่ำน่ารับประทาน ไม่รอนานใช้ช้อนส้อมตีไข่ให้มันแตกเพื่อคัดแยกฟองอากาศสิ่งที่ไม่ปรารถนา ตีไปซ้ายตีไปขวาคนไปมา อย่าได้ช้าเพิ่มคุณค่าด้วยชะอมเทลงไปเอาใจใส่เทหมดสิ้น ทั้งสีกลิ่นของชะอมผสมผสาน กินไม่ได้ก็คือคนเป็นแม่มาร เพราะมีสารจะออกฤทธิ์ต่อลูกในครรภ์ พันละวันคนเข้ากันอีกหนึ่งรอบ แล้วแต่ชอบเพิ่มเครื่องปรุงเพิ่มรสชาติทางอาหาร หยิบรสดีมาใส่พอประมาณ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละบุคคล ซอสฝาเขียวกินแล้วสะกิดใจใส่ไปนิดแล้วตามติดด้วยชูรสที่ทำมาจากมันสำปะหลัง
แล้ว
แล้วชิมดูขาดสิ่งไหนปรับปรุงเอา แล้วเตรียมเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันไปทอดกัน ใช้เวลาพอประมาณ เพราะต้องคอยกลับสลับกันไป
พี่วัดทอดปลาด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวไปซื้อข้าวกินด้วยมันกินอ่ะปลาเนี่ยหนูก็กินมันเอง
เป็นไงกันบ้างครับ สีสันน่ากินไหม ทอดไข่ใส่ชะอมนะครับ ทอดเหลืองๆนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รสชาติอร่อยประทับใจนะครับ กินแล้วอยากกินอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้เด้อนะครับ กับเพจนานาอาชีพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ